สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับ มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับก็ได้พบเจอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็มี โอกาสดีนะครับเพื่อนๆก็ได้มาพบปะกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับโอกาสดีแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ขอ รบกวนเวลาเพื่อนๆนะครับ เนื่องจากนะครับช่องมองมุมใหม่กับPrasert Th ของเรานะครับก็ได้ดำเนินการมาถึงครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับเพื่อนๆหนึ่งปีแล้วนะครับ สำหรับ ช่องเล็กๆนะครับช่องหนึ่งนะครับที่ดำเนินการมาถึงหนึ่งปีแล้วก็ถือว่า เดินทางมาไกลนะครับเพื่อนๆเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับก็จะขอ แนะนำตัวเองนะครับ ตัวผมเองนะครับประเสริฐนะครับเป็นเจ้าของช่องนะครับ มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ซึ่ง ช่องของผมนะได้ก่อตั้งนะครับ ในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับปีที่แล้วนะครับ สำหรับการเดินทางของช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับก็ครบรอบหนึ่งปีนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเล่าสู่เพื่อนๆ ฟังต่อไปนะนะครับ เบื้องต้นนะครับที่มาของช่องของผมนะครับก็เกิดจากแนวคิดนะครับ เกิดจากแนวคิดนะครับที่จะพยายามนะครับสื่อสารนะครับในช่องทางที่ สร้างสรรค์นะครับเพื่อนๆอยากจะนำสู่ เพื่อนๆนะครับด้วยข้อมูลที่ สร้างสรรค์นะครับเป็นพลังบวกให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ยังใช้แนวคิดนี้นะครับเป็นตัวหลักในการ ดำเนินการทำคลิปนะครับเพื่อนๆสำหรับมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับก็ก็มีแต่ความปรารถนาดีนะครับมีแต่ความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็
オッケー。
นำเสนอแต่สิ่งดีๆนะครับไม่ไม่มีสิ่งที่จะเป็น เรื่องซีเรียสนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องหนักๆนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็น ที่มาที่ไปนะครับจุดประสงค์นะครับของการทำช่อง YouTube นะครับของ ของมองมุมใหม่นะครับของPrasert Th นะครับเพื่อน ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้ถือโอกาสนะครับมาสรุปนะครับผลของ การทำช่องนะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th หนึ่งปีผ่านมานะครับก็มี อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเพื่อนๆก็ ก็พูดถึงว่ามาสรุปนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับว่า ทาง มองมุมใหม่นะครับได้ ทำอะไรให้เพื่อนๆได้รับชมบ้างนะครับเดี๋ยวเราไป ชม สรุปในรอบหนึ่งปีนะครับเพื่อนๆก็ ลำดับแรกนะครับก็ จำนวนผู้ติดตามนะครับผู้ติดตามของมองมุมใหม่นะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คนนะครับเพื่อนๆสำหรับภาพที่เพื่อนๆเห็นจากระบบเนี่ยก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับเพื่อนๆในระบบก็แจ้งว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คนนะครับ ส่วนยอดปัจจุบันก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ มองมุมใหม่กับPrasert Th ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมาณโอกาสนี้นะครับเพื่อนๆก็ดีใจนะครับดีใจนะครับ ที่ได้ ได้เห็นเพื่อนๆนะครับเข้ามาช่วยติดตามให้กำลังใจนะครับ ส่วนยอดดูนะครับเพื่อนๆยอดดูก็ ดีใจเช่นกันนะครับยอดดูก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน วิวนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณขอบคุณจากใจนะครับ วิดีโอที่มองมุมใหม่ได้สร้างสรรค์นะครับแล้วก็ได้ทำลงไปแล้วแล้วก็อัปโหลด ลงใน YouTube นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมเนี่ยจำนวนแปดร้อยหกสิบแปดวิดีโอนะครับเพื่อนๆจำนวนแสดงความคิดเห็นนะครับจำนวนแสดงความคิดเห็นก็ในช่องของผมนะครับ มีคนแสดงความคิดเห็น หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับ ยอดการกดไลค์นะครับยอดการกดไลค์ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบหก นะครับโอ้ ขอบคุณขอบคุณนะครับ แล้วก็จะมียอดแชร์นะครับอันนี้สำคัญนะสำคัญมากๆนะครับเพื่อนๆยอดแชร์เนี่ยมียอดแชร์ทั้งหมดห้าร้อยหกสิบสามการแชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นแชร์ไปที่ แพลตฟอร์มอื่นหรือว่า แชร์ไปที่ต่างๆนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับก็ เป็น ยอดสรุปนะครับส่วน ต่อมานะครับก็จะเป็นไฮไลท์นะครับเพื่อนๆไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ในส่วนของวิดีโอนะครับเพื่อนๆคอนเทนต์ที่มียอดชมมากที่สุดในปีนี้นะครับของช่องของผมนะครับเพื่อน เดี๋ยวจะขอพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมสักนิดหนึ่งนะครับก็คือนะครับ มียอด การรับชมนะครับสามร้อยสี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะครับซึ่ง เป็นวิดีโอที่ เป็นที่น่าประทับใจนะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวิดีโอที่ผมได้ทำขึ้นมาแล้วก็เป็นวิดีโอที่มียอดชมสูงสุดนะครับก็คือการทำ ดี ไอ วาย สามสหายไล่แมลงนะครับเพื่อนๆผมก็ได้นำวัสดุง่ายๆนะครับในบ้านนะครับก็มีน้ำส้มสายชูและผงซักฟอกนะครับมาผสมนะครับแล้วก็เอาไปฉีด ไล่มดนะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนๆได้รับชมปรากฏว่ายอดดูคลิปนี้นะครับเพื่อนๆสามร้อยสี่สิบเอ็ดชั่วโมงก็ต้องขอขอบคุณณโอกาสนี้นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอ ยาวนะครับเพื่อนๆสำหรับวิดีโอสั้นนะครับเพื่อนๆวิดีโอสั้นเนี่ย หรือว่าเป็นคลิป short นะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับก็มีการกด ชอบสูงสุดก็สามสิบเก้าครั้งนะครับโดยเป็นวิดีโอที่ผมได้ไปส่งน้องพราวไปโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นลูกสาวนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็มียอดชมจากยอดกดไลค์จาก จาก short นะครับ เยอะมากนะครับเยอะที่สุดนะครับก็คือมีคนกดไลค์ถึงสามสิบเก้าคนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับส่วนไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆก็ยัง ช่วงนี้นะครับที่ช่วงปีที่ผ่านมาผมไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับผมไลฟ์แค่สองคลิปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวปีต่อไปก็จะเป็นแผนงานที่จะต้องพบปะเพื่อนๆนะครับให้ถี่ขึ้นนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการ สรุป ผลของ ช่องมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ
Okay.
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆการสรุปผลเนี่ยก็จะเป็นการมองย้อนไปนะครับมองย้อนไปว่าในช่องของเรานั้น มีวิวัฒนาการหรือพัฒนาการยังไงนะครับในการเจริญเติบโตนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของการพัฒนานะครับส่วนของการปรับปรุงต่างๆนะครับหรือว่าข้อดีข้อเสียนะครับนำเอามามาปรับใช้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ช่องมองมุมใหม่กับPrasert Th ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกคนเด้อครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆจาก ทุกภาคนะครับภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับออกตัวไว้ก่อนนะครับมองมุมใหม่ก็สามารถสื่อสารเป็นภาษาอีสานได้คือกันนะครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่า ในการทำคอนเทนต์ หรือว่านำเสนอข้อมูลของของตัวผมเองนะครับผมก็จะใช้ภาษากลางเป็นหลักนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะให้ง่ายสำหรับการรับชมและก็ โปรแกรมที่สมมติว่ามีมีมีคำบรรยายอัตโนมัติเขาจะได้สื่อสารออกมาได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ เดี๋ยวจะค่อยดูเป็นลำดับต่อไปนะครับว่าจะสื่อสารในรูปแบบใดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณ ไปยังเพื่อนที่เป็นเพื่อนชาวต่างชาตินะครับเพื่อนๆก็ ต้องขอกล่าวคำว่า thank you นะครับ very much นะครับ ต้อง thank you thank you มากๆนะครับเพื่อนๆก็ดีใจนะครับที่ ได้รับ การสนใจจากเพื่อนๆต่างชาติพอสมควรนะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้นะครับ มองมุมใหม่กับPrasert Th ครับไม่มีอะไรมากก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็ ส่งกำลังใจไปให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะครับสำหรับมองมุมใหม่กับPrasert Th นั้นผ่านกฎผ่านเกณฑ์มาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ มาสักระยะหนึ่งประมาณ สองถึงสาม เดือนก็ต้องพยายามต่อไปนะครับก็ต้องพัฒนาช่องต่อไปนะครับ ก็ต้องขอให้กำลังใจทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าและก็เพื่อนทุกๆคนนะครับที่เข้ามา เข้ามาร่วมชมนะครับ ชมได้ทุกเพศทุกวัยนะครับสำหรับมองมุมใหม่กับPrasert Th เป็นเนื้อหาที่สร้างสรรค์แล้วก็ สามารถนำไปต่อยอดนะครับพยายามคัด พยายามเน้นนะครับเนื้อหาที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับให้มากที่สุดนะครับสำหรับ ที่ผ่านมานะครับหากผิดพลาดนะครับหาก ผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่ามีข้อติชมยังไงนะครับ มองมุมใหม่ก็ขอรับไว้ด้วยใจนะครับ แล้วก็จะนำไปพัฒนาต่อไปนะครับ เพื่อนๆช่วยติชมให้กำลังใจ ด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ การสรุปผลนะครับ มองมุมใหม่กับPrasert Th ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนหลายๆเด้อครับผม วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ Thank you thank you thank you ครับผม